โรงเรียนบ้านพิงพวย เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต สอง ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบเก้า บ้านโนนรัง ตำบลบัวโคก อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบ ท่าน มีนักเรียนจำนวน ห้าสิบเจ็ด คน ภายใต้การดำเนินงานแบบมีส่วนร่วมของนางกาญจนาพรหมบุตร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพิงพวย ได้ดำเนินการตามยุทธศาสตร์โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ซึ่งประกอบไปด้วย ห้า มาตรการดังนี้ การดำเนินงานตามมาตรการด้านการป้องกัน มีการดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว เนื่องจากเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก จึงจัดห้องเรียนสีขาวจำนวน สาม ห้องเรียน ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินห้องเรียนสีขาว และมีผลการประเมินในระดับดีเด่น มีการมอบเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวในทุกๆเดือน โรงเรียนได้ดำเนินการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เจ็ด มาตรการ โดยมีการกำหนดนโยบายและการดำเนินงานตามนโยบาย จัดสภาพแวดล้อมให้เป็นสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ อีกทั้งมีการสอดแทรกเนื้อหาในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน มีการส่งเสริมให้นักเรียนและชุมชนมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนนโยบาย การดำเนินงานตามมาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนบ้านพิงพวย ได้ดำเนินการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน เพื่อรับทราบข้อมูลต่างๆ และนำมาวิเคราะห์สภาพปัญหา ความต้องการ ความจำเป็น และความสามารถพิเศษของนักเรียนแต่ละคน มีการคัดกรองนักเรียนทุกชั้นเรียน ผลปรากฏว่านักเรียนอยู่ในกลุ่มปกติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการรายงานสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดในระบบคาทัส ทั้งสองภาคเรียน ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การดำเนินงานตามมาตรการด้านการรักษา โรงเรียนมีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น โดยมีกระบวนการด้านการรักษา เป็นไปตามขั้นตอนระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของครูที่ปรึกษา ซึ่งจากการดำเนินงานที่ผ่านมา พบว่าไม่มีนักเรียนที่เข้าข่ายกลุ่มเสพและกลุ่มเสี่ยง มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา เพื่อเฝ้าระวังสถานการณ์ปัญหาพฤติกรรมนักเรียน ผลการดำเนินงานพบว่า โรงเรียนบ้านพิงพวยเป็นโรงเรียนสีขาวที่ปลอดยาเสพติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การดำเนินงานตามมาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนมีการจัดทำตู้แดงเสมารักษ์ เพื่อรับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุขผ่านช่องทางต่างๆ และมีการจัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์ เพื่อให้คำแนะนำและคำปรึกษาแก่นักเรียนเป็นรายบุคคล การดำเนินงานตามมาตรการด้านการบริหารจัดการ มีการกำหนดนโยบายยุทธศาสตร์มาตรการต่างๆ ตามยุทธศาสตร์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติด และมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข อีกทั้งโรงเรียนยังได้ร่วมมือกับสถานศึกษาในกลุ่มเครือข่ายอำเภอท่าตูม การจัดทำ เอ็ม โอ ยู มีการประสานงานกับภาคีเครือข่าย อาทิเช่น องค์การบริหารส่วนตำบลบัวโคก สถานีตำรวจภูธรท่าตูม โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านสมน เครือข่ายผู้นำชุมชน สถาบันครอบครัวเข้มแข็งจังหวัดสุรินทร์ โรงเรียนมีการดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยใช้รูปแบบวิธีการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice เรื่อง สานพลังคนรุ่นใหม่ ไม่ใส่ใจยาเสพติด พิชิตด้วย No Care Model จากการดำเนินงานส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลจากหน่วยงานต่างๆ มากมาย อีกทั้งนักเรียนยังมีภูมิคุ้มกันตัวเอง สามารถป้องกันไม่ให้นักเรียนไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุขได้ ซึ่งโรงเรียนมุ่งมั่นที่จะจัดการศึกษาให้นักเรียนทุกคนเป็นคนดี คนเก่ง และสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคม ปราศจากยาเสพติดและอบายมุขได้อย่างมีความสุข